อาศัยประสบการณ์ ทางโลก เพื่อให้ เข้ามาทางธรรม คือเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัย การเวียนว่ายตายเกิดการ เกิดมาแล้วต้องดิ้นรน ดิ้นรน แสวงหาดิ้นรนเพื่อที่จะอะไร พ้นทุกข์ แต่ว่ามันเป็นแค่ทุกข์ทางโลกไง ทุกข์แก่กายพ้นทุกข์ทางกาย แต่ไม่ได้ดิ้นรนเพื่อจะพ้นทุกข์ทางใจนะ คนโลกคนทางโลกหรือเราผ่านโลกกันมาเนี่ย ที่เราทุ่มเททั้งชีวิต ชีวิตเราก็ไม่ได้เสียดายหรอก อาบเหงื่อแทนน้ำ นะขอให้ได้เงินเถอะนะแม้แต่ชีวิตนี้จะไปทำความชั่วอะไร นะทุจริตฉ้อโกงค้ายาบ้ายาอี นะทำผิดกฎหมาย กูก็ยอม ขอให้ได้เงินอย่างเดียว มาเพื่ออะไรสนองกิเลส เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แต่ว่า ไม่ได้สนอง ใจ เพื่อที่จะพ้นทุกข์ทางใจ ไม่เห็นโทษเห็นภัยว่าจะต้องไปกลับไปเกิด หลังจากชีวิตนี้แล้วเนี่ย ต้องไปตกนรกหมกไหม อีกหมื่นปีแสนปีล้านปี หรือว่าต้องกลับมาเกิดชดใช้กรรมที่ตนเองทำก่อเวรก่อกรรมไว้ในชาติเนี่ย คดีเก่าเรามีเยอะนะ ทุกคนมีคดีเก่าติดตัวหมด เกิดมาชาตินี้ก็มีคดีเก่า ตามเป็นพวนเหมือนกัน รอที่จะให้เวรให้ผลให้กรรมให้เวร เราถึง เป็นโน่นเป็นนี่เจ็บป่วย ประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจ ต้องมีความผิดหวังบ้างสมหวังบ้าง ส่วนใหญ่จะผิดหวังว่าชีวิต ที่คาดหวังไว้เนี่ยจะผิดหวังหมด แล้วก็ทุ่มเทในการปกป้องตัวเองปกป้อง ดิ้นรน นะปกป้องความทุกข์ทางกาย ยอมทุกข์ทางใจนะ บางคนถูกบีบคั้นยังไงก็ทนได้นะอยู่กรุงเทพเนี่ย นะทุกข์ทางใจไม่สนใจนะ เราจะหาเงินอย่างเดียว ก็ทนอยู่ เขาจะกดข่มเขาจะกดขี่เขาจะข่มเหง นะ ก็ ยอมเพื่ออะไรเพื่อปากเพื่อท้องนะ ถ้ามีเรื่องปากเรื่องท้องนะเราจะต้องกลับบ้านเกิด นะเอายินดีในส่วน ที่ตนเองมีเนี่ยพอใจในส่วนที่ตนเองมียินดีในสิ่งที่ตนเองได้ เป็นสิ่งที่ เนี่ยสันโดษเขาเรียกว่า มีความสุขที่สุดเป็นลาภอย่างยิ่ง แต่เราไม่เป็นอย่างนั้นนะสิ มันไม่พอใจยินดีในแค่ปัจจัยสี่ พอใจในลาภพอใจในยศพอใจใน ชื่อเสียง มันไม่เคยพอหรอกขึ้นชื่อว่ามนุษย์เนี่ยความสุขไม่เคยพอ ความสุขที่แสวงหาตลอดทั้งชีวิต จริงก็คือแค่ความทุกข์แค่นั้นเอง แต่มองไม่เห็นนะ ไม่เห็นว่าทุกข์โดยความเป็นทุกข์ เห็นว่าสุข คือเห็นว่าสุขเนี่ย ความโดยความเป็นทุกข์ไม่รู้จักทุกข์โดยความเป็นทุกข์ก็เลยไปแสวงหาความสุข จริงก็คือความทุกข์นะ แสวงทั้งชีวิตก็ไม่เจอ ก็เลยเกิดมาก็เลย เหมือนกับฟาวอ่ะ คือวิ่งหาทั้งชีวิตแต่ไม่เจอความสุขที่ตนเองไขว่คว้าหา สุดท้ายมาได้แค่ความว่างเปล่า ความไม่มีอะไร กับ มีแต่เสียเวลาไปแค่นั้นเอง เราเรียกว่าความ ฆราวาสเนี่ย ท่านเปรียบเหมือนว่า หลวงปู่แหวนนั่นว่า อะไรฆราวาสนี่ วิทย์เหมือนกับวิทย์น้ำทั้งสระ วิทย์น้ำทั้งบ่อเนี่ย ในปลาตัวเดียว เนี่ยคือมันลงทุนเยอะมากในการที่ทำมาหากินทั้งชีวิตอ่ะ ชีวิตทั้งชีวิตนะ เกิดมาเนี่ย ทำมาหากินไป60 ปีอย่างน้อย กว่าจะผ่อนบ้านผ่อนหนี้ผ่อนสินอะไรเสร็จสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้อะไรนะ อันเปรียบเสมือนได้ปลาซิวตัวเดียว ลองเอากระมังวิทน้ำทั้งหนองอ่ะ นะเอาน้ำโค้ในวิทน้ำทั้งหนองแต่วิทไปสุดท้ายเนี่ยได้ปลาซิวตัวเดียว อิ่มก็ไม่อิ่มพอกินก็ไม่พอกิน เป็นหนี้ตลอดชีวิต นี่ อันนี้คือชีวิตของฆราวาส ผู้เต็มไปด้วยกองทุกข์ผู้ไม่เห็นภัยในวัฏฏะ ผู้ที่ยังคล้องอยู่กับทางโลก ย่อมนำทุกข์มาให้ตัวเองนั่นแหละ มีตนเพื่อ เพิ่มทุกข์เพิ่มโทษนะ ไม่ได้มีตัวมีตนเพื่อที่จะละทุกข์ออกจาก ตัวนะ นี่คือปุถุชนคนทั่วไปล่ะ เขาก็ยังติดอยู่โลกชวนมาทางธรรมนี่ เหมือนกับเคลียร์ หนอนออกจากกองขี้ เนี่ยบอกเอาแยกมันออกมาจากกองขี้นะหนอนเนี่ย แล้วก็อย่าเข้าไปนะบอกมันจะไปเข้าไปนะนี่กองขี้นะ มันบอกอาหารของกูอ่ะ มันก็จะวิ่งเข้าไปหากองขี้เหมือนเดิมนั่นแหละ เนี่ยคือชีวิตของคนผู้ มีอวิชชาเนี่ยความไม่รู้เนี่ยครอบงำอยู่เนี่ย มันไม่มีเบื้องต้นไม่มีเบื้องปลาย พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า ไอ้เขาสิเนรุเนี่ย สูงเทียมฟ้า มีเวลาที่จะพังลงมานะ มีเวลาที่จะพังลงมาอยู่ดอกดวงอาทิตย์ที่ว่าร้อนแรงตลอดเวลาก็มีเวลาตก มีเวลาแตกสลายของมันนะดวงอาทิตย์ก็ดีเนี่ย ถึงเวลาของมันมันพอที่จะแตกสลายดับสูญไป แม้แต่สัตว์ผู้มีอวิชชา คือมืดอยู่เนี่ยมืดมนอนธการเนี่ย ไม่มีเบื้องต้นไม่มีเบื้องปลาย ว่ามันจะไปสิ้นสุดตอนตรงไหน เนี่ยเพราะฉะนั้นเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ล่ำไป เราก็พอใจที่จะการเกิดเนี่ยพอใจที่จะเกิดเนี่ย นี่มันเป็นสิ่งที่ มองไม่เห็นกันนะไม่มีเบื้องต้นไม่มีเบื้องปลาย การเกิดของเราทุกคราวมาเนี่ย เกิดมาด้วยความเศร้าความโศก เกิดมาแล้วจะต้อง นะพบกับความ ทุกข์มากมายไก่กอง น้ำตาที่ คนหนึ่งคนหนึ่งร้องไห้ออกมาเนี่ย เท่าน้ำในมหาสมุทร แสดงว่าเราเวียนว่ายตายเกิดมา มากมายทีเดียว พ่อแม่ของเราเนี่ยท่านบอกว่า ให้เอาตัดเอา กิ่งไม้ใบไม้ในชมพูทวีปเนี่ย เท่า นิ้วมือ อันนี้แทนพ่อของเรา อันนี้แทนแม่ของเราเนี่ย ต่อให้ตัดกิ่งไม้ ทั้งชมพูทวีปคือทั้งโลกเนี่ย เอามาแทนพ่อแทนแม่ของเราที่เราเวียนว่ายตายเกิดมา กิ่งไม้ใบไม้นี่หมดไปซะก่อน แสดงว่าโอ้โหนะเราเนี่ย เกิดมามากมาย ถึงกระนั้นท่านก็เปรียบอีกว่า ในแผ่นดินเนี่ย แต่เราเอาดิน เอามาปั้นเท่าก้อนกระเบาเท่าหัวแม่มือเนี่ย อันนี้แทนแม่ของเราเนี่ย ถ้าเราปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนเนี่ยดินในแผ่นดินนี่หมดไปซะก่อน พ่อแม่ที่เกิดมาที่อดีตชาติ มากมายกว่านั้นอีก เนี่ยมันถ้าเราฟังแล้วเนี่ย โอ้เราก็เวียนว่ายตายเกิดมาพอสมควรแล้วเว้ย มันประมาณไม่ได้อะ มันไม่พ้นทุกข์สักทีอะ ตายคากองกิเลสทุกภพทุกชาติ เนี่ย มันน่าสลดสังเวชไหมล่ะ คือการพูดของพระพุทธองค์เนี่ย จี้ไปให้ทำให้เรา เกิดความสลดสังเวชใจว่า ทำไมเราถึงเกิดมาถึงขนาดนี้ แล้วเจอพระพุทธเจ้าไม่รู้กี่องค์ เจอพระสงฆ์พระอริยสงฆ์พระอรหันต์แล้ว ไม่รู้กี่องค์นะ แต่มันก็ยังหลุดรอดมาได้ถึงป่านนี้ นะแสดงว่ามันที่ผ่านมามันไม่เคยได้สนใจอะไรให้เป็นจริงเป็นจัง นะมันถึง ปล่อยปละละเลย ตัวเองกว่าจะได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์เนี่ย ยากแสนยาก นะสร้างบารมีมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ ในชาตินี้เรามารู้แล้วว่าโอ้โหเราเกิดมา มากมายนะ ชาตินี้ถวายเป็นพระพุทธเจ้าถวายให้แก่พระพุทธเจ้าสักครั้งได้ไหมเนี่ย ไม่ต้อง ให้มันดีกว่าชาติที่ผ่านมานิดหน่อย อย่าไปตายคากองกิเลสเลย เนี่ยเราก็เตือนตัวเอง ว่าเราเนี่ย นะ ทำชาตินี้ให้มันเต็มที่สักหน่อยเนี่ย เพราะว่ามัน กว่าจะมาเจอพระพุทธศาสนา กว่ายังพอจะพร้อมชีวิตที่มันพร้อมเนี่ย มันจะกลับมาสู่จุดเดิมอย่างนี้เอง หายากนะ มันไม่มาสามารถที่จะวนกลับมาสู่ตำแหน่งเดิมที่ว่า มันพร้อมร่างกายก็ยังดีอยู่ นะ หนี้สินอะไรก็ไม่มีมากไม่มีเลยภาระหน้าที่ก็เบาบาง นะ เจอสถานที่สัปปายะครูบาอาจารย์สัปปายะ เพื่อนแวดล้อมดี มีทุกอย่าง ที่ตนอยากได้ คือมันพอดีพอดีของมันนะยังไม่เจ็บป่วยมากอะไร เนี่ยมันเป็นสิ่งที่พอดีมากเนี่ย เขาเรียกว่าได้ในสิ่งที่หาได้โดยยาก พระพุทธเจ้าตรัสถึงว่าสิ่งที่หาได้โดยยากในโลกนี้มีอยู่5ประการ เนี่ยสิ่งที่หาได้โดยยากในโลกนี้มี5ประการหนึ่ง การอุบัติขึ้น ของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่หาได้โดยยาก เนี่ยการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่หาได้ยาก กว่าจะมาเจอกว่าพระพุทธเจ้าท่านจะสร้างบารมีมา องค์หนึ่งเนี่ยอย่างพระพุทธโคดมของเราเนี่ย ในสมัยปัจจุบันเนี่ยอายุพุทธศาสนา 5,000 ปีเนี่ยกว่าจะสร้างมาได้ มาตรัสรู้ธรรมเนี่ย ได้รับพยากรณ์เนี่ย4 อสงไขยแสนมหากัป ไปแสนกัป ในการสร้างบารมี หลังจากที่ได้รับพยากรณ์อย่างแน่นอนนะ ก่อนหน้านั้นอีก16 อสงไขย นะที่ยังไม่ได้รับพยากรณ์นะ รวมแล้ว20 อสงไขย โอ้โหอสงไขยปีไม่ใช่น้อยๆ ดวงอาทิตย์ขึ้นระดับไปดวงอาทิตย์แตกสลายไปเนี่ย ยังไม่พอกำเลย นี่อสงไขยมันมากกว่ากัป นะเราสร้างมาจน เนี่ยมีอายุแค่ 5,000 ปีเองอะ ถ้าเทียบเป็นอายุในสวรรค์เนี่ย 5,000 ปีเนี่ยก็5 วัน 50 วันเองนะ อย่างสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ย1 วัน ในดาวดึงส์มันเท่ากับ100 ปีอ่ะ ฉะนั้นเนี่ย ไปเกิดเป็นเทวดาสัก50 วันในชั้นดาวดึงส์เนี่ย หมดแล้วนะพุทธันดรเนี่ยมีแค่50 วัน เทวดามัวแต่เพลินอยู่เนี่ย ไม่มีโอกาสได้ฟังธรรมนะไม่มีโอกาสได้รู้เรื่องขันธ์ห้าเรื่อง วิปัสสนาอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีทางเลยนะจะพ้นทุกข์ดับทุกข์ได้ยาวนานอีก แล้วอายุของเทวดาเท่าไหร่ เป็นกัปนะนับเป็นกัปไม่ได้นับเป็นปีนับเป็นวันนะ นี่แค่ ผ่านไป50 วันอย่างเงี้ย ในดาวดึงส์เนี่ย มันหมดพุทธันดรหรือวะทำไมมันสั้นนิดเดียวเอง สั้นนิดเดียวสร้างบารมีตั้ง20อสงไขย ดูสิ มัน การเกิดของพระพุทธเจ้านี่เกิดได้ยากดับไปอย่างง่ายได้ นะเร็วมากอะแล้วสัตว์ตัวไหนจะมาโชคดี ที่ยัง อยู่ในข่ายในพุทธันดรเนี่ย ที่ว่ายังสามารถที่จะ ฟังธรรมและบรรลุธรรมได้เนี่ย เราก็มีโอกาสได้เกิดขึ้นในกึ่งพุทธกาล ยังอยู่ในพุทธันดรเนี่ยยังมีโอกาสที่ ยังมีคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ ยังมีพระสงฆ์องค์เจ้าสืบทอดพระพุทธศาสนาก็ยังไม่อันตรธานไป เราตกอยู่ใน ห้วงบุญ ยังมีผู้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ นี่มันโชคดีมากๆเลยนะยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอีก เหมือนกับได้เจอพระพุทธเจ้านะ ก็คือที่ไหนมีธรรมก็คือที่นั่นมีพระพุทธเจ้า ผู้ใดเข้าปฏิบัติเข้าถึงธรรมผู้นั้นก็ถึงพระพุทธเจ้า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตผู้ใดเห็นตถาคตผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเข้าใจปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรม เนี่ย ก็เห็นพระพุทธเจ้าด้วยนั่นแหละ นี่แหละคือความโชคดีของพวกเราที่ได้สิ่งที่หาได้โดยยาก ประการที่หนึ่ง ประการที่สองก็คือ การได้ มีชีวิตอยู่อย่างสะดวกสบาย เป็นสิ่งที่หาได้โดยยาก กิจโฉมนุสสปฏิลาโภการได้อุบัติขึ้นเป็นมนุษย์เป็นของยาก กิจสังมัจจาชีวินังก็คือการได้มีชีวิตอยู่ให้สะดวกสบายเป็นการหา ยาก เราได้หนึ่งพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาเราทัน พุทธันดรสอง เราได้เป็นมนุษย์ การเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่หาได้โดยยากมาก นะก็คืออุปมาเหมือนว่าเต่าที่มีอายุ นะ ที่อยู่ใต้ท้องทะเลท่านเปรียบเสมือนเต่า100 ปีจะโผล่หัวขึ้นมาหายใจ บนผิวน้ำสักครั้งหนึ่ง100 ปีนะ แล้วก็มีห่วงหรือแอกเนี่ย ลอยอยู่บนทะเลบนท้องน้ำ ลมทางเหนือพัดไปทางใต้ลมทางใต้พัดไปทางเหนือ ลมตะวันตกพัดไปตะวันออกตะวันออกพัดมาตะวันตกพัดเอาห่วงวิ่งไปวิ่งมา โอกาสที่เต่าจะเอาหัวไปสวมในบ่วงเนี่ย100 ปีโผล่ขึ้นมาทีนึง มันมีเปอร์เซ็นต์ น้อยมาก นะการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยยากอย่างนั้นเลย น้อยยากกว่านั้นก็ยังมีแต่เรานี่ก็ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยถือว่าได้สิ่งที่หาได้โดยยากแล้วปัจจุบันเนี่ย เห็นไหมเราได้สิ่งที่เลอค่าที่สุด แล้วก็มีชีวิตอยู่ อย่างไม่ลำบาก นะมีกินมีใช้มีคนเขาเอาของกินของใช้มาถวายให้ประพฤติพรหมจรรย์อย่างเดียว ให้ทำความเพียรอย่างเดียว กิจภละอะไรก็ไม่มี นะเราได้สิ่งนี้มาเนี่ยมันไม่ใช่คนจะได้กันง่ายๆนะ ถ้าไม่มีบำเพ็ญบารมีมาไม่สะสมมาแต่การก่อนเนี่ยไม่มีทางได้เจอเลย นี่เราได้3ข้อไปแล้ว ข้อที่4ก็คือ การได้ฟังพระสัจธรรมเป็นสิ่งที่หาได้โดยยาก สัจธรรมคือสิ่งที่เป็นความจริงสิ่งที่ไม่บิดพลิ้ว สิ่งที่พระพุทธเจ้าแสดง เนี่ยคือธรรมที่เป็นธรรมชาติ ธรรมที่ เป็นของจริงอริยสัจธรรมเนี่ย ธรรมที่ เป็นไปเพื่อ ออกจากสังสารวัฏเป็นไปเพื่อความดับทุกข์สิ้นทุกข์เนี่ยในอริยสัจ4ก็ดี ปฏิจจสมุปบาทก็ดี นะอริยมรรคมีองค์8ก็ดีเนี่ย ทำทุกหมวดทุกข้อเนี่ย ที่ผสมกันนะที่ สติปัฏฐาน4เนี่ยข้อปฏิบัติเป็นทางสายเอกทางสายเดียว เพื่อให้สัตว์เข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นเนี่ย เราได้ฟังเราเข้าใจเราได้ประพฤติปฏิบัติอยู่เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามาก นะเทียบไม่ได้นะมันเป็นการได้ฟังสิ่งเหล่านี้ ทรัพย์สินสมบัติศฤงคารในโลกนี้ก็เอามาเทียบไม่ได้ เนี่ยเราได้4ข้อเข้าไปแล้ว ข้อที่5คือการได้ อะไรมีการได้บวชเนี่ยการมีศรัทธาได้ออกบวช เป็นสิ่งที่หาได้โดยยาก คนส่วนใหญ่เขาก็ติดอยู่กับโลกการบวชนี่คือการ ออกจากกามออกจากเกียรติกินกามเกียรติกิจเนี่ยเขาเรียกว่าเนกขัมมะบารมี ออกจากสิ่งที่ร้อยลัดออกจากสิ่งที่ จะผูกมัดเราเนี่ยให้ติดเขาเรียกกับดักของวัฏฏะ นะเราได้ออกมาแล้วเนี่ยออกจากบวชออกจากบ้านจากเรือนแสวงหาโมกขธรรมเนี่ย มันเป็นสิ่งที่หาได้โดยยาก ส่วนใหญ่เขาก็บวชกันตามประเพณีเขาก็บวชเล่นๆบวชแก้กรรมบวช อะไร แต่จะบวชเพื่อ แสวงหาความพ้นทุกข์ดับทุกข์มีน้อย แต่เราก็ได้สิ่งนั้นขึ้นมาเนี่ย จึงได้คิดว่า มันเป็นความโชคดีที่สุด ห้าอย่างเนี่ยที่พระพุทธเจ้าว่าเป็นสิ่งที่หาได้โดยยาก มากๆเราได้มาครบทุกข้อเลย โอ้โหจะเป็นคนที่ว่า โชคดีขนาดไหนในชีวิตของเรานะ ในการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งที่เราเกิดมาเนี่ย โอกาสที่จะมาได้อย่างเงี้ยแก้วห้าประการเนี่ย มันไม่มีเลย แต่มาชาตินี้ จะพัดจะผูอะไรก็ไม่รู้ มันมาได้ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราไม่รักษาไม่ขวนขวายไม่ ดำเนินให้มันถึงที่สุดเนี่ยแห่งกองทุกข์เนี่ยก็เป็นหน้าที่เสียดายที่สุด ว่าสิ่งเหล่านี้จะหลุดมือไปแล้วจะกลับมาอย่างนี้ไม่มีทางเลย มันจะไปเรื่อยเลย สงสารวัฏฏะนี่มันก็ฉลาดเหมือนกันมันเป็นกลไกที่จะพาเราไปพอเรารู้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีกับดักที่มันซับซ้อนกว่านี้ มึงรู้แล้วใช่ไหม นะมันจะพาไปให้มันไกลๆเลยทีนี้กลับมาเกิดอีกทีหนึ่งก็หลงนะหลงมากเลย ขนาดดูในอดีตในสมัยพุทธกาล บุคคลผู้ที่ มีวาสนาที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์อย่างนี้นะ เกิดมาในทันพุทธเจ้านะ ก็ยังหลงมากมายเลยนะ ยัง หลงไปกินเหล้าอย่างเงี้ยเมาเนี่ยสันติมหาอมาตย์เนี่ย ขนาดที่มีวาสนาที่จะ บรรลุธรรมเป็นบรรลุธรรมตั้งแต่อะไร เป็นฆราวาสอะนะไม่ได้บวชเลยนะบรรลุเป็นพระอรหันต์เลยนะแต่กินเหล้าเมาไม้ เขาบอกไอ้นี่กินเหล้านะพระพุทธเจ้าว่าดูนะ สั่งพระสงฆ์เนี่ย ภิกษุทั้งหลายเธอจงดูสันติมหาอมาตย์ ผู้นี้นะ จะบรรลุธรรม ในวันรุ่งขึ้น พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเขาก็ไม่เชื่อกันว่าจะบรรลุธรรมได้ยังไงมันขี้เหล้า นี่จะไปดูถูกคนขี้เหล้านะ มันบารมีมันมาเยอะนะแต่ว่ามันถูกปิดบังไว้ไง ถูกปิดบังไว้ด้วยกรรม กรรมนี่แหละกิเลสนี่แหละ มันพาสร้าง นะทำให้คนหลงไปได้ขนาดนั้นนี่มีวาสนาที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะ นี่มันยังเมาเหล้าหัว ทำน้ำเลย แต่ได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าก็สั่งเหล้าแล้วก็บรรลุธรรมได้เหมือนกัน มีพระพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตร แม้แต่เศรษฐีแต่หลายคนขี้เหนียวมากโกริยะเศรษฐีเนี่ย ขี้เหนียวแบบ นะ ขนาด ยาหยดตาหยดหนึ่งมันยังไม่ให้ใครเลยนะ ขี้เหนียวมาก ที่ว่าทานขนมเบื้องเนี่ยมันหลังไปแล้ว เนี่ยก็เกิดมาที่จะบรรลุธรรมได้ในชาติปัจจุบันนะทำไมมันถึงมีกรรมที่ว่าปกปิดไว้อย่างหนาแน่น แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยนะมาดูที่ อ่านประวัติพระอรหันต์เนี่ย โอ้โหหลงไปอย่างมากเลย บางคนหลงทั้งชีวิตถ้าไม่มี พระพุทธเจ้า ไม่มีพระอรหันต์มาโปรดเนี่ยออกไม่ได้นะ ออกจากความหลงออกจาก กรรมที่มันผูกแน่นนะเราจะได้ประมาทว่าโอ้โหเราสร้างบารมีมาอย่างดีแล้วนะมันจะกลับมาบรรลุธรรมได้ง่ายๆนะถ้าหลุดจากชาตินี้ไปแล้วนี่ยาวนะ ยาวเลยเราจะอาจจะไม่เจอพระพุทธศาสนาอีกเป็นอีกแน่นอน เพราะว่าหลุดไปปุ๊บเราสร้างคุณงามความดีอย่างเงี้ย บางทีไปเป็นเทวดา เป็นเทวดาเพลิดเพลินนะเสวยสุขเสวยสิ่งที่ดีๆอารมณ์ดีๆในบนสวรรค์ เอาสัก30 วัน ขึ้นไปสักเป็นเทวดาเป็นพระอินทร์สัก30 วัน หมดแล้วนะ 3,000 ปีนะ30 วันแล้วก็ 3,000 ปีในโลกมนุษย์ พุทธศาสนาบ่มีแล้ว บ่แบแล้ว ช่วงกุลียุคทันทีเลย โอกาสที่จะบรรลุธรรมกลับลง มาเป็นมนุษย์อีกเนี่ย บรรลุธรรมอีกไม่มีแล้วนะพระพุทธเจ้าหมด รอพระศรีอานนี่อีกไม่รู้กี่อสงไขยล่ะ มันจะมาเกิดง่ายๆนะ เนี่ยเราจะพลาดก็คือพลาดยาวอ่ะ แค่ไปพลาดไปเป็นเทวดาแค่30 วันก็หมดพุทธันดรนี้ พลาดลงยิ่งพลาดลงไปนรกนะ ไปเป็นเปรตเป็นสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็ดีเนี่ย มันไม่ใช่วันนะดิมันเป็นหมื่นปีแสนปีล้านปี แล้วเราจะเจออะไรอ่ะเจอแต่บาปเจอแต่มลทินเจอแต่สิ่งที่มืดมนเกิดกลับมาเกิดอีกอ่ะ ได้บุญเก่ายังไงก็ช่างมาเป็นมนุษย์ก็ต้องทำเวรทำกรรมชั่วช้าลามกเข้าไป ไปตกนรกอีกนะ นี่คือโทษภัย ว่าถ้าเราพลาดจากชาตินี้แล้ว ถ้าเราไม่เร่งความเพียรเรายังเห็นแก่กิเลสเห็นแก่ นะความโลภความโกรธความหลงนะ ไม่ได้เห็นแก่ปัญญาไม่ได้รักปัญญานะ เป็นไปรักกิเลสเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะยาวมากเลยอะชีวิตนี้ ไม่มีช่องว่าง ที่จะกลับขึ้นมาอีก มันไปข้างหน้าจน มันดิ่งลงนะ มันจะไปดิ่งทางดีก็ดีดิ่งทางชั่วก็ดีก็เหมือนดิ่งนั่นแหละ มันไปไกล กลับมาที่เดิมไม่ได้ ฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่ ให้เราทำความเพียรให้เราสำเนียกอยู่ตลอดเวลา นะว่าชีวิตวันคืนวันคืนล่วงไป เราชีวิตของเราทำอะไรอยู่ คุณธรรมเรายังไม่เกิดบารมี ธรรมก็ไม่ได้เป็นที่อยู่ของใจแน่แท้นี่เราเร่งไปเถอะนะ อย่าให้วันเวลามันล่วงไปเฉยๆ มันไม่ได้ล่วงไปเฉยๆหรอกมันได้กลืนกินชีวิตของเราไปด้วย แล้วก็มันก็นำความแก่มาให้เรา นำความเจ็บมาให้เรานำความตายมาให้เราด้วย เราไม่ไปหามันมันก็มาหาเราเองนะ ทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยกำลังคืบคลานมา เราจะนิ่งดูได้ไม่ได้หรอก นะอุบัติเหตุอุบัติภัย ก็เยอะแยะโรคภัยก็เต็มไปหมด ฉีดยากันไปกี่เข็ม ลองนึกดูนะ ไอ้โควิดเนี่ยฉีดไปตั้งวัคซีนไปเยอะนะ มัน อีกสักปีหนึ่งมันอุตรินะฟื้นตัวขึ้นมาหรือว่าแปลง พลิกนิดเดียวนะ ตายกันหมดนะอายุ อย่าไปว่าอายุยืนนะอย่าไปคิดว่าเหลือ20 ปีนะ ไม่มีหรอก ถ้ามัน อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะสมัยนี้เรา ทานของ ที่มันเป็นอะไร เชื้อโรคทั้งนั้นแล้วชีวิตเราก็เอาเชื้อโรคใส่เข้าไปด้วย มันปะทุขึ้นมาเมื่อไหร่ไม่รู้มันวางแผน นะไอ้ความชั่วของมนุษย์เนี่ยมันวางแผนกี่ชั้นกี่ซ้อนนะเพื่อการค้าเพื่อให้ได้ซึ่งทรัพย์สินเงินทองเพื่อให้ ของอำนาจเนี่ย มันทำได้สารพัดเราก็ตกอยู่ในอำนาจของมัน เราก็อยู่ใน ข้ออำนาจของมันแล้วชีวิตของเราเนี่ยอย่าคิดว่ามันจะยาวนะ โดนเข้าไปแล้วเนี่ยเราไม่รู้สึกตัวละรู้สึกตัวจริงตายอย่างเดียว นะ เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ตายเลยบางทีก็ช็อกตายไปเลยหลับตายไปเลย โอกาสที่เราจะเข้าถึงมรรคถึงผลถึง ความพ้นทุกข์เนี่ย หมดไปแล้ว ลองไปรออีก นะชาติต่อไป มันก็เหมือนชาติเดิมเนี่ย มันก็ถึงชาติที่แล้วผ่านมานะ ต้องรอไปอย่างนี้ รอพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ โอ้น่าสลดสังเวชเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็มีชีวิตอยู่ นะอยู่ด้วยศีลด้วยธรรมอยู่ด้วยความเพียร อยู่ด้วยปัญญาสติปัญญา สติมีปัญญาเกิดสติเตลิดจะเกิดปัญหาสติไม่มาจะพาให้วุ่นวาย ฉะนั้น เป็นผู้ที่มีความตื่นอยู่ตลอดเวลาประกอบความตื่นอยู่ตลอดเวลา นั่นจะพาให้เราเนี่ยพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ นะเอาละค่ำคืนนี้ก็ให้เตือนจิตสะกิดใจให้พวกเรา ได้มีความเพียรทุกวที่วาและราตรีให้เข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ในชาติปัจจุบันนี้ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ